สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุลมลัคนาธาตุลมกุมภ์ตุลย์เมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ วันนี้เรามาทำหัวข้อ Random แบบไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะ ชื่อหัวข้อถ้าคุณหยุดทักไปเขาจะทำยังไงต่อไปหลังจากนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของช่องเรานะคะ นั่นได้แก่ขนมยูโรเค้กอิ่มได้ทุกที่ทุกเวลาอิ่มสบายท้องหาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ห้างสรรพสินค้าทั่วไปร้านสะดวกซื้อทั่วไปตอนนี้ก็จะแนะนำ9รสชาตินะคะ ที่ยูโรเค้กเขาออกรสชาติมานะ ก็จะมีรสคัสตาร์ดรสสตรอเบอรี่รส marble choc รสใบเตยรสกล้วยหอมรสเมลอนรสนมฮอกไกโดรสคาปูชิโน่และก็รสมะพร้าวนะคะ ยังไงขอขอบคุณสปอนเซอร์มากๆเลย ที่ให้การสนับสนุนกันมาปีนี้จะเข้าปีที่ 4 แล้ว แล้วก็ขอฝากขนมยูโรเค้กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับเพื่อนๆ ทุกๆคนช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะ สนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้นะคะ ภายใต้คลิปนี้แล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะ ชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี 30 วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมไว้ใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุลมกุมตุลเมถุนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ Random ของคนธาตุลมนะคะ ชื่อหัวข้อถ้าคุณหยุดทักไป เขาจะทำยังไงต่อไปหลังจากนี้ก็คือไม่ทักไม่ทายไม่อะไรทั้งนั้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลังจากนี้เขาจะทำยังไงธาตุลมกุมตุลแล้วก็ชาวมิถุนนะคะ กุมตุลเมถุนราศีเกิดนะคะ เพื่อนๆสามารถเช็คได้ภายใต้คลิปนี้ ตามหัวข้อเลยนะ ถ้าสมมุติว่าคุณจะไม่ทักเขาไปเลยนะ ดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อไป หากคุณไม่ทักเขาเขาจะทำยังไงต่อไป 1ไม้เท้า 5ไม้เท้า The World ไม่ทักเขาเขาจะทำยังไงต่อไป 2ดาบ เขาก็จะรู้สึกกระวนกระวายเนาะ จะต้องพยายามกระตุ้น จิตใจของคุณให้คุณรู้สึกว้าวุ่นใจ <laughs> ถามว่า ธาตุลมถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบปะทะคุณพร้อมบวก หรือคุณพร้อมที่จะหายไปจากชีวิตเขาจริงๆอะนะคะ โอเค ถ้าคุณไม่ทักไม่ทายไม่อะไรกับเขากวางมองว่าเขาไม่ยอมอะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขากำลังจะแพ้คุณ เขาอาจจะมองเป็นเรื่องชนะเรื่องแพ้ก็ได้นะ แต่เขาอาจจะไม่ได้มองว่าตัวเขาผิดอะไร หรือว่ามีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณโกรธ มันเป็นไพ่ในลักษณะแบบว่ายอมไม่ได้นะ ถ้าคุณจะไม่เห็นความสำคัญของเขา หรือคุณจะไม่สนใจเขาอะค่ะ โอเค เราได้คำตอบแล้วนะ เขาก็จะเหมือนกับตามคุณ แต่เป็นการตามที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นการตามในลักษณะแบบเอาอารมณ์มาเหนือเหตุผล เขาจะไม่ใช้เหตุผลกับคุณ แต่เขาจะใช้อารมณ์กับคุณ ว่าทำไมคุณถึงแบบดูไม่สนใจเขาอะไรเงี้ย คุณเป็นอะไรหรอ เขาก็จะอยู่ในหมวดเป็นผู้ชนะ หรือพยายามที่จะวางอำนาจบาตรใหญ่กับเราแบบนี้ก็ได้นะอ่ะเรามาดู 5เหรียญนี้คืออะไรเขาจะตามแบบไหน เห็นปะตามแบบพุ่งเข้าใส่ ตามแบบใช้อารมณ์ใช้ความใจร้อน เพราะว่าถ้าเขาใช้เหตุผลในการสู้คุณเขารู้ว่าเขาสู้ไม่ได้ไงคะเขาก็เลยใช้อารมณ์มันเป็นอาวุธเดียวที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาชนะคุณแล้ว อ่ะฮะ ทีนี้เราลองมาดูสถานการณ์นะคะสถานการณ์ฝั่งเขากันบ้าง สถานการณ์ฝั่งคุณก่อนสิไม่ใช่ฝั่งเขาสถานการณ์ฝั่งคุณกับเขาเป็นยังไงคะตอนนี้ สถานการณ์ฝั่งคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะเรามาดูกันนะ9ไม้เท้า Emperor Justice 10ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่อัศวินไม้เท้าสถานการณ์ฝั่งของคุณที่มีต่อเขากวางมองว่าธาตุลมคุณเลือกที่จะปิดช่องทางการติดต่อสื่อสารกับเขาไหมหรือเป็นการบล็อกเขาไปเลยก็ได้9ไม้เท้านะคะมันเป็นไพ่ของการบล็อกการไม่สนใจมันเหมือนมันมีเหตุผลนะที่คุณจะต้องเงียบไปแบบนั้นเห็นปะเหตุผล justice เนี่ยคุณใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์แต่เขาว่าจะใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลของคุณเนี่ยฉะนั้นคุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจได้นะคะหรือถ้าเขายังโวยวายโวยวายเอาแต่ใจสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้ก็คือเงียบแล้วก็ไม่ให้เขาสื่อสารกับคุณคือตอนนี้คุณตัดวงโคจรเขาออกไปจากชีวิตแล้วคุณก็น่าจะอยู่ในจุดที่คุณสบายใจอย่างเช่นคุณอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยหรืออยู่ในมุมของตัวเองที่คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้คุณมีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นไพ่อัศวินไม้เท้าอะแต่เขาก็ยังพยายามตามคุณอยู่นะ เท่าที่ดูพยายามที่จะเหมือนกับจะเอาชนะคุณให้ได้อะเขาจะไม่ยอมให้เหตุผลของคุณอะมาเอาชนะอารมณ์ของเขาหรอก แสดงว่าเขาเป็นคนใจร้อนมากๆเดี๋ยวกวางลองขอดูไพ่หน่อย ดูไพ่ อัศวินไม้เท้าก็แล้วกันอะ อัศวินไม้เท้ามาบอกอะไร มีไพ่6ถ้วย มีไพ่อัศวินเหรียญนะคะ เขาตามง้อคุณอยู่ใช่ไหมเนี่ยเหมือนเขาตามง้อคุณมานานมากแล้วอะแต่เหมือนกับธาตุลมคุณยังไม่ได้ให้โอกาสนี้กับเขาเลยอะค่ะคุณอาจจะมองว่าถ้าเขาไม่ได้ปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นคือมันก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วไหมอะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันหลายครั้งแล้วอะที่คุณพยายามจะให้โอกาสเขาแต่เขาก็ยังทำตัวเหมือนเดิมน่าจะเป็นในลักษณะนิสัยเอาแต่ใจของเขาเหมือนอยากทำอะไรก็ทำนึกจะทำอะไรก็ทำแบบมองข้ามความรู้สึกของคุณไปโดยที่เขาแบบไม่ได้โฟกัสความรู้สึกของเราว่าเราจะรู้สึกยังไงเรื่องนี้ยังไม่รู้นะคะว่ามันเป็นประเด็นในเรื่องของอะไรฉะนั้นกวางลองขอเปิดปัญหาหน่อยได้ไหมคุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรกันคะคุณกับเขามีปัญหาอะไรกันถึงไม่คุยกัน 1ดาบปัญหาเรื่องครอบครัวเข้ามานะคะเด็กดาบ มีกำแพง Tower การทะเลาะเบาะแว้งการไม่ได้ถูกยอมรับในเรื่องของความแตกต่างอะไรบางอย่างไหมแล้วก็เหมือนเขาอาจจะฟังคนในครอบครัวของเขาไหมเพราะว่า1ดาบถ้าจะมาพูดปัญหาในเรื่องของการอยากเอาชนะเนี่ย มันเป็นเรื่องของความกดดันด้วยเนาะหรือเขาอะพยายามจะเหมือนกับ บังคับเรามากเกินไปหรือใช้อำนาจกับเรามากเกินไปอาจจะเป็นคนรอบข้างของเขาด้วยอะแล้วด้วยไพ่เด็กดาบนะคะคือเด็กดาบต่อให้ มองว่าใช้เหตุผลยังไงเขาก็ยังมีความเป็นเด็กถือดาบฉะนั้นเด็กอะเวลาถือดาบจะมักจะไม่ค่อยมีเหตุผลใช่ไหมเขาก็จะทำไปตามอารมณ์หรือแค่รู้สึกว่าอยากเอาชนะแล้วมันอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ Tower มือที่3ในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของการนอกใจนะ เอาจริงเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือเกี่ยวกับ บุคคลที่3แบบชอบเข้ามาแทรกกลางหรือชอบเข้ามาวุ่นวายโดยที่คุณทั้งคู่อะเหมือนกับไม่ได้มีโอกาสที่จะตัดสินใจทำอะไรด้วยกันเอง2คนน่ะมันจะต้องมีคนเข้ามายุ่งเข้ามาเกี่ยวเข้ามาแทรกอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีไพ่อะไรมีไพ่ The Sun เข้ามาด้วย โอเคเดี๋ยวขอเปิดหน่อย กวางมองว่าเขาว่าน่าจะแคร์คนรอบข้างเขามากกว่าคุณเนาะ อ่ะก็อาจจะเป็นสาเหตุนี้ที่คุณรู้สึกว่า โอเคถ้าการที่เราเลือกกันและกันนะคะเป็นคู่ชีวิตหรือเลือกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าเขายังฟังคนอื่นมากกว่าคุณ นะคะงั้น ก็ให้เขาแบบไปทบทวนหรือไปคิดดีๆก่อน <chuckles> ก่อนที่จะคบกับคุณเหมือนคุณเองก็แบบเหมือนรู้สึกว่าถ้าความรักของเรานะคะมันจะเป็นความรักจริงๆอ่ะก็อยากให้เราโฟกัสกันแค่2คนได้ไหม อ่ะไพ่ชัดแล้ว1ดาบหมายถึงปัญหาครอบครัวไม่รับฟังเขาอาจจะฟังแต่ครอบครัวเขาไหม Tower หอคอยถล่มเป็นการทะเลาะเบาะแว้งคือการไม่ยอมอยากเอาชนะเขาเหมือนชอบใช้อำนาจอะเหมือนบังคับให้คุณอะทำตามใจของเขาและเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลเป็นสาเหตุที่คุณไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้ มาดูซิ คุณรู้สึกยังไงคุณรู้สึกยังไงธาตุลมอยากออกจากตรงเนี้ย The Fool อยากลอยตัวอยู่เหนือปัญหานะคะ The Magician คุณรู้สึกยังไง เราน่าจะเข้ากันไม่ได้อะ เขาอะเห็นปะ9ถ้วยเขาอะเป็นคนที่อาจจะทำตามใจอะไรตัวเองเนาะแต่เราเป็นคนมีเหตุผลอะเราซีเรียสเรื่องเหตุผลมากกว่าฉะนั้นถ้ามันจะมีมุมมองความคิดที่แตกต่างกันหรือเอาคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์คุณก็มองว่ามันก็ไปกันยาก <chuckles> สำหรับธาตุลมคุณก็มองว่าไปกันยากนะคุณรู้สึกว่าการที่เขาจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเป็นคู่ชีวิตอะ มันควรจะโฟกัสที่เราสองคนนะไม่ควรเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวไม่งั้นนะมันมีปัญหาแน่นอนจริงๆนะเรื่องความสัมพันธ์เรื่องครอบครัว เรื่องชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ย สังเกตไหมว่าส่วนใหญ่มักจะพังเพราะคนรอบตัว ญาติพี่น้องเขาญาติพี่น้องเราอย่างเงี้ยครอบครัวเขาครอบครัวเราเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้เนี่ย แล้วเขาก็เหมือนกับ เหมือนอาจจะอยู่ในกฎเกณฑ์ของครอบครัวเขามานานหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเหมือนกับพอมาเจอคุณเงี้ยเหมือนเขาก็อยากให้คุณอะเป็นในแบบที่เขาต้องการอยากจะให้เป็น ฉะนั้นเอามาใช้กับคนธาตุลมไม่ได้เพราะว่าธาตุลมคุณเป็นคนรักอิสระด้วยคุณเป็นรักอิสระมันแทบจะไม่มีโอกาสเลยนะที่คุณจะอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของใครฉะนั้นคุณจะอยู่จุดนั้นได้ไม่นานถ้าตรงนั้นมีเงื่อนไขหรือกฎกติกาอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะค่ะธรรมชาติของคนธาตุลมคือความอิสระคือความอิสระในการเป็นตัวของตัวเองถ้าสมมุติเราอยู่กับความสัมพันธ์ใดแล้วเราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้สุดๆอะ ฉะนั้น จะไปต่อกับคุณไม่ได้ <chuckles> จะเป็นแบบนี้เพราะคุณเป็นคนที่เปิดเผยตัวตนของคุณเองอะนะคะโดยที่แบบเราไม่ต้องมีนอกมีในอะคุณเป็นยังไงคุณก็เป็นแบบนั้นโดยธรรมชาติอะค่ะโดยที่คุณแบบไม่ต้องหลบซ่อนความเป็นตัวเองเอาไว้อะค่ะคุณมองว่ามันไม่จำเป็นเลย โอเค อ่ะเรามาดูมั่งว่า เขา สถานการณ์ฝั่งเขาที่มีต่อคุณอะเป็นยังไงตอนเนี้ย สถานการณ์ฝั่งเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงคะตอนเนี้ยธาตุลม เขาได้2ถ้วยนะเขารักคุณนะเป็นไพ่ของความรัก The Wheel of Fortune แต่อาจจะเป็นความรักที่ขาดความเข้าใจกันไป เพราะเขาก็จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเขาอาจจะมองว่าการที่เขาอยากให้คุณทำแบบนู้นแบบนี้เขาก็มีเจตนาดีเขามองว่ามันต้องดีอย่างเงี้ยโดยที่บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้รับฟังความคิดเห็นของคุณเลยอย่างเงี้ยค่ะ7เหรียญ และเนี่ย10เหรียญ เนี่ยเขามักจะอยู่ในกฎเกณฑ์ของครอบครัวเขาเยอะเนาะ โอเคครอบครัวเขาเป็นใหญ่นะคะ ฝั่งเขาเป็นใหญ่มากๆเลยอะ เนี่ยมันเหมือนกับถ้าสมมุติว่า คุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เขาใช่ไหมเขาก็เหมือนต้องการให้คุณเข้าใจ ว่าวิถีชีวิตเขาโตมาในครอบครัวที่มันมีกฎเกณฑ์แล้วคุณน่ะอยากให้เขาเป็นแบบนั้นด้วยอะ แต่ธาตุลมคุณเป็นให้ไม่ได้หรอกคุณเกิดมาคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครถ้าใครจะรักคุณเขาก็ต้องรักคุณในแบบที่คุณเป็นใช่ไหมแต่เหมือนเขาต้องการให้คุณเข้าใจเขาเงี้ยและเขาก็เข้าใจคุณไหม จะให้เราเปลี่ยนความเป็นตัวเองไปตลอดชีวิตเราคงทำให้ไม่ได้ นะคะเนี่ย10เหรียญเนี่ย7เหรียญเนี่ยเหมือนเขาก็มองนะว่าสิ่งที่เขาต้องการให้คุณเป็นน่ะ เหมือนเขาหวังดีกับคุณแล้วเขามองว่ามันเป็นประโยชน์กับคุณแต่สำหรับธาตุลมคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันซีเรียสเกินไป นะคะฉะนั้น คุณมาเพื่อเป็นคนรักของเขา ไม่ใช่ว่าเขาจะเอาเราไปกักขังหน่วงเหนี่ยวเอาไว้แล้วเราต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขอะไรนานาประการน่ะเราเป็นคนรักนะไม่ใช่นักโทษ <laughs> ที่จะต้องอยู่ในกฎกติกาอะไรแบบนั้นในแบบที่เราเองก็ไม่ยินยอมไหม เขาน่าจะเป็นคนเป๊ะนะคะอาจจะเป็นคนมีอีโก้หรือมีหลักการอะไรเยอะของเขาสารพัดอะซึ่งคุณรู้สึกว่ามันน่าปวดหัวไหมล่ะ อ่ะ มาดูซิ ขอดู7เหรียญ อัศวินดาบ ราชาถ้วย แล้วก็มีไพ่4ดาบ ลึกๆเขารักคุณนะมีความรักมีความปรารถนาดีให้แหละ แต่เพียงแค่ว่าการใช้ชีวิตของเรามันคนละสไตล์กันเลยอะ คือธาตุลมคุณเป็นคนรักอิสระคุณเป็นคนที่อิสระมากๆนะคะคือคุณไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของใครแน่นอนแต่เขาอาจจะโตมาด้วยเงื่อนไขบ้าๆบอๆของเขาอะที่คุณเองก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้อำนาจแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถ control หรือควบคุมธาตุลมได้ เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องเสียคุณไปจริงๆใช่ไหมเพียงเพราะแค่ว่าเราเข้ากันไม่ได้ในเรื่องไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิต ครอบครัวนะคะที่มันมีความแตกต่างกัน ต่อ แล้วเขาจะ take action ยังไงธาตุลมกับธาตุลม เขาจะ action ยังไงกับธาตุลมคะทีนี้ action ยังไงเอ่ย2เหรียญ7ถ้วย4ถ้วย 9เหรียญ แล้วก็มีไพ่ เด็กเหรียญ เนี่ยเรามีความคิดกันคนละมุมจริงๆนะและเนี่ยเราอยู่กันคนละมุมในเรื่องของความคิดอะค่ะแล้วก็มี4ถ้วยเขาจะทำยังไง เหมือนเขาก็ไม่ได้รับฟังธาตุลมเหมือนกันเหมือนเขาก็ยังเป็นเขาเขาก็ยังต้องการให้คุณน่ะทำตามหลักการของเขา ชีวิตมันจะซีเรียสอะไรขนาดนั้นในขณะที่คุณต้องการอิสระต้องการที่จะคิดทำอะไรอย่างอิสระโดยที่แบบไม่ต้องมีใครมาคอมเมนต์อะไรได้ไหม แล้วคุณก็ไม่ชอบนะที่เขาจะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลอย่างเงี้ยเขาก็คงต้องปล่อยคุณไปไหมล่ะ9เหรียญเนี่ยเด็กเหรียญเหมือนเขาเองก็ไม่สามารถที่จะปรับให้อยู่ตรงกลางกับคุณได้เหมือนกันซึ่งตัวธาตุลมเองคุณก็ไม่สามารถปรับให้มันอยู่ตรงกลางกับเขาได้เหมือนกันนะคะ รักกันนะแต่ว่าการใช้ชีวิตของเรามันขัดแย้งกันอะมองแบบนั้น มันก็ลำบากใจเหมือนกันนะระหว่างความรักกับความแตกต่างเนี่ย แล้วจะยังไงต่อไปเนี่ยกับความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะทำยังไงต่อไปถ้างั้นนะอะ เขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ ดูซิ1ถ้วย5ดาบ มันเหมือนเป็นการ ออกมาแล้วก็ให้อิสระต่อกันไหมอะ1ถ้วยอะคือมันเหมือนจำเป็นจะต้องให้อิสรภาพต่อกันไหมอะ เนี่ย3เหรียญมันจะเป็นการลดสถานะลงมาไหมเนี่ย ให้เหลือไว้เพียงแค่เพื่อนหรือสถานะที่มันเหมาะสมเหมือนเราคุยแล้วเราปรับแล้วหรืออะไรทุกอย่างแล้วคือถ้าลมคุณรู้สึกคุณไม่โอเคจริงๆอะทำไมชีวิตคุณเวลาจะมีความรักทำไมยังจะต้องแบบขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของคนอื่นอย่างเงี้ยพอใจไม่พอใจทำไมคนอื่นจะต้องมาตัดสินทำไมคนอื่นจะต้องมาคอมเมนต์เห็นด้วยไม่เห็นด้วยและตัวเขาเองก็เหมือนกับ ไม่โฟกัสที่เราเลยอะ ก็จะไปฟังคนรอบข้างหรืออะไรของเขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยถ้าคุณจะเหนื่อยอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตคุณรู้สึกคุณไม่เอา ไม่เอาจริงๆคือต่อให้รักแค่ไหนก็จบได้เหมือนกัน ขอบทสรุปเลยอะบทสรุปความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงคะเนี่ย บทสรุป1เหรียญ The Moon 2ไม้เท้า Judgment แล้วก็มีไพ่ Lover บทสรุปความสัมพันธ์เหรอจริงๆมันมีการวนกลับมาได้ด้วยนะโอกาสที่จะวนกลับมามีแต่อาจจะวนกลับมาในลักษณะเป็นการรีเช็คเป็นการดูเชิงแต่จะมีโอกาสได้กลับมาคบกันไหมมองว่ามีอยู่แต่ ถ้าสมมติเราทั้งคู่ไม่ยอมปรับให้กันหรืออยู่ตรงกลางมันก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบรักๆเลิกๆไหมไปๆกลับๆเหมือนกับความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะไปๆกลับๆแบบเนี้ยมาหลายครั้งแล้วด้วยในบางความสัมพันธ์ มันมีอยู่เหตุผลเดียวเลยว่าทำไมความสัมพันธ์คุณกับเขาถึงไปๆกลับๆนั่นก็คือความรักล้วนๆเหมือนเรายังรักกันแต่เพียงแค่ว่าแนวทางการใช้ชีวิตของเรามันขัดแย้งกันโดยปริยายนะคะ อ่ะมาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะว่ามีราศีใดบ้างเห็นเป็นชาวมิถุน มีชาวมีน มีชาวอะไรอีกเอ่ย มีชาวกุมภ์ มีชาวกรกฎ มีชาวพฤษภ มีชาวตุลนะคะ มีชาวเมษ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดี